สำหรับลายเซ็นที่เห็นนะครับ ลายเซ็นที่ผมเห็นที่ผมทำให้กับรีอาวันนี้นะครับ ก็เป็นลายเซ็นที่ ทุกคนรู้จักดีที่ลุง ก็มีลายเซ็นของตัวเอง อันนี้เป็นลายเซ็นเกี่ยวกับลุงพล
เมื่อกี้นี่มีพี่ยูทูบเบอร์แล้วก็ FC อยากรู้ว่า ความหมายของหัวใจสองดวงกับจุดๆนี่คืออะไร
ก็ อันนี้เรา ไม่ได้อยู่คนเดียวครับ ทุกคนจะมี คนที่ คอยอยู่เคียงข้างเสมอ ก็เลย เขียนออกมาจากความรู้สึกนะว่าลุงพลเกิดปัญหาต่างๆลุงก็ยังมีคนที่อยู่เคียงข้าง ซึ่ง เหตุการณ์ที่ผ่านมา ปีกว่าแล้ว ที่เจอเรื่องราวต่างๆ ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ FC ทุกท่านผู้ใหญ่ ใจดีทุกท่านได้ ให้เรามองเห็นว่า เราจะมีคนที่เขาเห็น เป็นคุณค่านะครับของ คนที่อยู่ บ้านๆอยู่แบบง่ายๆ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่กลางหุบเขา แต่มีคนทั่วโลก ที่ให้ความสนใจ ให้กำลังใจ ซึ่ง มันก็เป็นเรื่องน่าแปลก น่าแปลกมากผมเรียกว่าเป็นความมหัศจรรย์ ที่คนไม่รู้จักกันเลย จะติดตาม ดูเรื่องราวชีวิตของเราว่าวันวันหนึ่งเราทำอะไรบ้าง วันหนึ่งลุงป้าทำอะไรบ้าง แล้วดูทุกวันทุกวันทุกวัน คนอาจจะมองว่าลุงพลเปลี่ยนไปไหมไม่เปลี่ยนไปครับลุงพลก็ยังเป็นคนเดิม พูดจาตรงไปตรงมา ผิดเป็นผิดถูกเป็นถูก นี่คือความจริง เชื่อว่าสิ่งที่ FC แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่ยังอยู่ ที่ยังติดตาม เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะผ่านช่อง YouTube ช่องไหนก็แล้วแต่ YouTube ก็มีบ้าง ที่เข้ามาแล้ว เดินทางออกไป เพราะโจมตีบ้าง ไม่ถูกใจบ้าง แต่ก็ไม่รู้สาเหตุที่เขาทำ เพื่ออะไร บางคนมาไม่กี่เดือน ออกไปก็ว่าเป็น YouTube คนสนิทของลุงรู้จักลุงรู้จักป้าดี จริงๆแล้วไม่ใช่ ลุงจิมมี่อยู่กับลุงมาเป็นปีแล้ว ยังอ่านใจลุงไม่ออกเลยวันวันหนึ่งลุงจะทำอะไรบ้าง นี่เมเดย์นี่ เขาก็อยู่เนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ย เดินข้ามมาก็เจอกันเนี่ย ก็ยังไม่รู้ว่าวันวันหนึ่งลุงคิดอะไรบ้าง แต่คนที่ไปแอบอ้างว่ารู้จักลุงดีและเดินทางออกไป แล้วก็ไปพูดให้เสียหายไม่เป็นไรครับ ก็นับไว้แล้วกันว่ามีกี่กรรม ได้รู้ว่าลุงพลก็เป็นคนบ้านๆคงไม่ทำอะไรใครหรอก ตอนนี้อยู่ในสถานะที่ทำอะไรใครไม่ได้ พูดก็เกิดปัญหา ไม่พูดก็หาว่าหลบ นอกเรื่องแล้วใช่ไหมพี่ เกี่ยวกับรีอาไหมครับ ไม่เกี่ยวกับรีอาแล้วก็ไม่ห้ามเลยเนาะ ฟังกันเงียบเลย โอ้ย เหมือนกำลังตั้งใจว่าจะฟัง สุดท้ายเลยลุงจะลงยังไง โอ้คอแห้งแล้วน้ำไม่มีเลยป่ะโจ้ ช่างพงน้ำเย็นๆใส่ อะไรนะ คาเฟอีนป่ะพี่ ซ่าซ่าสักแก้วหน่อย นะมาเก็บตังค์ที่ลุงจิมมี่เด้อ อ่ะ20 บาทมีจ่ายอยู่แต่ถ้าเยอะกว่านี้ไม่มี <laughs> ก็วันนี้ก็เป็นกิจกรรมนะครับของรีอานะครับที่ทาง คู่หูซูต้านะครับตอนนี้เป็นคู่หูรีอาไปแล้ว นะเปลี่ยนช่องแล้วนะครับคู่หูรีอานะครับมีช่อง YouTube ที่ให้ FC ได้ติดตามนะครับกิจกรรมของรีอาทำที่ไหนยังไงวันนี้รีอาก็ได้ มอบโอกาสนะครับ จะให้ FC นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ได้ นะครับ